ลาบหมูของลูกค้า enjoy นะครับ ในหม้อใส่น้ำซุปนะ มีน้องคนนึงขอมานะจำได้ว่าขอให้ทำลาบหมูให้ดูหน่อย
อ้าวนี่ทำแล้วลาบหมู
อืม ลาบหมู
ลูกค้าบอกว่าขอรสจัดจัด
ขอรสจัดๆ
น้ำขลุกขลิก
ของเราจะเป็นหมูแบบมันไม่เยอะนะ
มันน้อย
ใช่ เราจะใช้หมูที่เป็นหมู เป็นหมูเป็นชิ้นน่ะ เป็นท่อนน่ะ แล้วก็ให้เขาบดให้เนาะ
เราจะสั่ง
ใช่ เราจะสั่งให้เขาบดให้เราจะไม่ได้ซื้อที่แบบหมูที่เขาบดมาแล้ว
เราต้องร้าน เราสั่งสั่งเอาเป็นเนื้อหมูสะโพกแล้วก็ให้เขาใส่มันนิดนึงผสม
ใช่ ใช่
ตามที่เราต้องการ เป็นร้านประจำ
ก็คือเราจะรวนให้เขาแบบสุกก่อนเนาะ ให้เขาสุกประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ให้เขาสุกประมาณนึงอ่ะ ให้เขาสุกอ่ะพูดง่าย
ขอน้ำ
ใช่พอลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าขอน้ำขลุกขลิกเขาจะเอาไปจิ้มกับข้าวเหนียว
อืมขอน้ำ อืมเอาไปจิ้มกับข้าวเหนียว แล้วเดี๋ยวเราเราพอมันสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบปิดแก๊สแล้วก็ มาปรุงกันที่หลัง
เราก็จะใส่ข้าวคั่วของเราจะคั่วเองนะคะ
ข้าวคั่วนี่จะเป็นข้าวคั่วที่เราคั่วเอง หนู หนูดูไว้นะลูก ตัวเล็กอะ จำได้พี่จำได้อยู่นะว่าหนูขอลาบนะ
เขาจะ
แต่จำชื่อไม่ได้แล้วว่า
ลูกค้าจะทานเผ็ดนะคะ
ใช่
เจ้านี้ก็จะเป็นคนทานรสจัด ลูกค้าขอมาแต่ของเราจะ
แดงๆเลย พริกก็ป่นเองนะ
ของเราจะใส่นี่
หนูเวลาเวลาหนูทำลาบอ่ะพริกอ่ะหนูต้องป่นเองข้าวคั่วคั่วเองนะลูก
หน่อยนึง
มันจะได้หอม ถ้าหนูไปซื้อมามันจะไม่หอมนะลูก
ใช่ เราใส่น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลาก็ใช้ตาทิพรสนะ แล้วแต่หนูที่บ้านหนูมีน้ำปลาอะไรก็
แล้วแต่
แต่ขอให้แบบว่า ข้าวคั่วคั่วเองพริกป่นเอง ให้แม่ป่นให้ก็ได้ลูก
น้ำมะนาวไม่ใส่
แล้วก็น้ำมะนาวก็จะเป็นน้ำมะนาวที่คั้นสดนะลูก น้ำมะนาวแบบมะนาวแท้เลยนะ
บอกว่าขอ
ใช่ลูกค้าเขาอยากได้น้ำเยอะเดี๋ยวมันก็อืดเพราะว่าเราใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะ
ใช่
ลูกค้าเขาอยากแบบว่า
ขอกินเลย
ให้มีแบบน้ำแบบจิ้ม เดี๋ยวพวกแกก็มาแซวฉันอีกว่า อันนี้คือต้มแซ่บเปล่า น้ำเยอะจังไม่ใช่ ลูกค้าเขาขอแบบนี้เนาะลูกค้าเขาชอบ
ลูกค้าชอบ
อืม
ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยแหละ
เดี๋ยวถ้าใครเห็นคนไหนแซวนะตบปากแตกเลยนะ แซวได้แต่ว่าไม่ต้องแรงมาก ใส่ไปเลย รสจัดๆเลยนะ
อันนี้คือลูกค้าสั่งนะบอกเอามีน้ำ
ใช่อันนี้แบบ ปรุงกันแบบหม้อต่อหม้อเลยนะ
ก็ใส่
จะมีหอมแขกเนาะ
หอมแขกเข้าไป
ถ้าใครชอบหอมแดงก็หอมแดงได้นะ แต่ว่าใครชอบหอมแขกก็หอมแขกนะ
ใส่หมดเลย
แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งต้นหอมเนาะ เป็นเครื่องของเขา แล้วเดี๋ยวผักแก้มเราก็จะมีพวกถั่วฝักยาวใช่ไหมแม่ ถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแล้วอ่ะเสร็จแล้ว
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะ แล้วถ้าใครอยากได้เมนูอะไร อยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ วันนี้ก็ขอไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะสายแล้วบ๊ายบายทุกคน จุ๊บๆ